อ่ะอย่างนี้ดีกว่าเพียวดิเห็น ขาซ้ายดำเหล็ก
ไม่
อันพวกเรายังไงก็ นี่ผมไว้นี่ก่อนนะหลวงพี่นะ บวชมากี่พรรษาแล้วครับหลวงพี่
พรรษากว่า
พรรษากว่า ก็ หลับตาปล่อยไม่ต้องกังวลไม่ต้องอะไรนะ อยู่วัดอะไรครับเขียน
วัดคลองทราย
อยู่จังหวัดไหน
ระยองครับ
มาจากระยองเลยโอเค ก็คือบวชกะว่าจะรักษาได้แต่มันก็ยังไม่หาย
ใช่ครับ ติดตามอาจารย์มานานแล้วดูคลิปทุกคลิปเลย
ได้เอาอย่างนั้นหลวงพี่หลับตาเลยนะหลับตาเฉยๆหลับตาไม่ต้องพนมมือนะหลับตา นะหลับตาปล่อยให้จิตเป็นไปนะเดี๋ยวผมจูงจิตหลวงพี่เองนะหลับตานะหลับตาหลับตานะ หลับตานะหลับตาหลับตาหลับตา หลับตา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 ไว้นะหลับตา นะหลับตาไว้หลับตาไว้หลับตาไว้ นะจงหลับตาไว้ พี่เหินก็ไม่อยู่อีกหลับตาไว้ หลับตา หลับตา ฝากใครถ่ายสักคนดีวะ เอามาถ่ายวิดีโอสวยอยู่นะ อ่ะอัดวิดีโอ ไว้ก่อนเดี๋ยวนี้ก่อนปิดนี่ก่อนเดี๋ยวคนแม่งชอบโทรมา อ่ะ ยังไม่ได้กดนะกดพร้อมแล้วเราให้กดเลย ถ่าย พี่เหินถ่ายให้หน่อยมาพอดี ยังไม่ได้กดยังนะ เอาแนวนอนก็ได้ หลับตานะหลับตานะหลวงพี่นะหลับตานะ หลับตาห้ามลืมนะหลับตา หลับตานะ อิติปิโสภควายมะราชาไป ไป ไหน ออกไปผี ไปกดแล้วนะพี่เหินไป ไป ออกไป ไปตายผี ไปมาสิงสู่พระทำไมล่ะออกไป ไป ออกไป ออกไป มาจากไหน มาจากไหน ฮะ ออกไป มาจากไหนผี ไป มาจากไหน ไป ไป ออกไป ไป มาจากไหน ออกไม่ออก มาอยู่กับพระทำไมล่ะ ออกไป ออกไปซะ ไป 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 หลุดไป ไป ไป ออกไป ไป ไปผี ไป ไป ไปออกไปออกไป ออกไปออกไป ออกไปซะออกไปจากร่างพระสงฆ์เดี๋ยวนี้ออกไปนะ ออกไปจากร่างพระนะ ออกไป ออกไปหลุดไป เวสะภุสะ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 ไปเวสะภุสะลงไปเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะ เวสะภุสะเวสะภุสะออกให้หมดเวสะภุสะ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 เวสุวรรณวุฒังจัดเวสุวรรณวุฒังเวสุวรรณวุฒังเวสุวรรณจัดเวสุวรรณวุฒัง
เจ็บ
สุวรรณวุฒังเวสุวรรณวุฒังไปสุวรรณวุฒังเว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 สุวรรณวุฒัง
เจ็บ
เวสุวรรณวุฒัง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 
ยอมแล้วอาจารย์
เวสุวรรณวุฒังออกไปซะเวออกไปหลุดออกไปจากกายพระไปเวสุวรรณวุฒังเวสุวรรณวุฒัง
เจ็บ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 
เวสุวรรณวุฒัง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  เวสุวรรณวุฒัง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  เวสุวรรณวุฒังเวสุวรรณวุฒัง เวสุวรรณวุฒัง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 ตักขะทาวุฒังเวสุวรรณวุฒังหลุดให้หมดสุวรรณวุฒังเวสุวรรณวุฒังเวสุวรรณวุฒังสุวรรณวุฒังสักขะทาวุฒังเวสุวรรณวุฒังเวสุวรรณวุฒังสุวรรณวุฒังเวสุวรรณออกให้หมดเวสุวรรณวุฒัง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 สักขะทาวุฒัง
เจ็บเจ็บ อาจารย์พอแล้ว
สักขะทาวุฒังโอมพระพุยพระพายพระสหายผู้ทรงฤทธิ์และศักดิ์สิทธิ์จงพัดพาเอาพยามนของกูนี้นะไป ถูกคู่ที่กระทำใส่มานะให้วิชาอาคมมันอ่อนเป็นกบซบอยู่ในเขียดเหยียดอยู่งูนะเดชะพระมหาของกูนะให้อาคมกูไปถูกสิ่งที่อยู่ในตัวที่อยู่ในกายเอาสักขะทาวุฒ เวสุวรรณวุฒังเวสุวรรณวุฒังสุวรรณวุฒังเวสุวรรณวุฒังเวสุวรรณวุฒัง สักขะทาวุฒัง เอาเดี๋ยวเพิ่งตัดนะ เวสุวรรณวุฒ ไปครับ สุวรรณวุฒังเวสุวรรณวุฒัง หลวงพี่เรียบร้อย เป็นไงบ้างความรู้สึกหลวงพี่
ไปธุดงค์ไหน
หลวงพี่ไปธุดงค์ที่ไหนมา พร้อมเป็นข่าวไปด้วยกัน เราจะเป็นข่าวไปด้วยกันที่นั่งอยู่หน้าที่อย่างนี้ อันนี้คือการรักษานะครับคือการรักษานะนี่คือการรักษาจริงๆ
อาจารย์รู้สึกตึงๆมันมีอะไร
คือเดี๋ยวก็ต้องกินน้ำขับออกไปนะครั้งแรกเพราะว่าการรักษาผมอะ ยังไงก็ต้องมาดูอาการอยู่ดี นะเพราะว่าเป็นพระด้วยอะไรด้วยผมก็ทำรุนแรงไปก็ลำบากก็คือเท่าที่ผมทำได้แหละนะเอาง่ายๆสิ่งเหล่านี้บางทีเราไม่โดนกับตัวเราไม่รู้หรอกว่ามันมีจริง
โดนมา5 ปีแล้วอาจารย์
โดนมา5 ปีแล้วเห็นไหมเดี๋ยวผมหลวงพี่นั่งเลยเดี๋ยวผมขอเข้ามาก่อนแล้วกันอันนี้คือการรักษาต้องบอกก่อนนะ เรารักษา
ใส่เหล็กไว้ตรง
นั่งขัดสมาธิเลยหลวงพี่เดี๋ยวผม ขอขมาลาโทษนะ อสูรไม่มีใครมองอสูรเป็นตัวดีหรอกแต่ก็ผมก็รักษาและช่วยเหลือพระสงฆ์นะ ขอขมาที่ข้าพเจ้าได้ล่วงเกินไปนะ ทั้งกายก็ดีวาจาก็ดีนะหลวงพี่นะ ไงหลวงพี่ก็ กินน้ำมนต์ฉันน้ำมนต์ก่อนแล้วกันนะหลวงพี่นะ ฉันน้ำมนต์ เป็นไงเจ็บไหมหลวงพี่
ใจจะขาด
ใจจะขาดเลยใช่ไหมอ่ะหลวงพี่กินน้ำมนต์ก่อนถ้าไปดูคลิปผมเคาะเบาๆนะผมไม่ได้อะไรเลย ผมไม่ได้ใช้กระบองด้วย ผมแค่ใช้ขวานฟ้าที่เป็นอาวุธผมเนี่ย เคาะให้สิ่งที่มันอยู่ในกายของพี่มันออกไปแค่นั้น นะ โอเคตัดเลยก็ได้ เป็นไงนะ แอมโอเค เดี๋ยวก็จะอาบน้ำมนต์ไม่อาบน้ำมนต์ก็ได้นะถ้าไม่ถือกับอาบน้ำมนต์ตักน้ำมนต์แล้วก็อาบล้างเลยหลวงพี่ นะ เดี๋ยวยังไง ได้อาบกินให้หมดเลยอ่ะอ้วกก่อนอ้วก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 ลูบลูบลูบอ้วกแล้วออกแล้วออกออกออก ออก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 โอ้ โดดพุ่งก่อน ออกก่อนเอาลูบลูบลูบก่อนลูบลูบหลวงพี่เลยออกที่รับมาออกให้หมดอ่ะออกโอ้ย พอดีเลย นั่นแหละ โอ้ออกมาแอม เร็วใกล้ๆหน่อยเว้ยตากล้องแม่ทำ ดูนะครับ กินน้ำมนต์นี่คือกินน้ำมนต์แล้วก็อ้วกเลยนะครับอันนี้นะ กินน้ำมนต์เสร็จก็อ้วกเลย เพราะน้ำมนต์ผมนี่คือศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ขลังมาก คนดูกี่คนด้วยนะ ดูจากตรงไหนวะ อ๋อ อ๋อ หลวงพี่ฉันน้ำมนต์ให้หมดเลยนะ ฉันอีกฉันอีกฉันเพื่อล้างขับล้างออกไป ขับล้างเดี๋ยวขอดูดิ ฉันอีกหลวงพี่ฉันอีก ฉันเลย โอ้ฉันอีก โอ้โห แม่อวสานข้าวเช้ากูไม่ได้กิน ข้าวเย็นกูคงจะไม่ต้องกินแล้ว กูอิ่มอกอิ่มใจและอิ่มบุญมากเลย ตากล้องกู เอาเช็ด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 เอา เหินเช็ดปากให้หลวงพี่หน่อย อ่ะ เร็ว เช็ดก่อนเร็ว ได้บุญได้บุญได้บุญเชื่อดิ ใครเนี่ย ฮัลโหล กูรักษาอยู่ไอชิบหายแค่นี้ก่อน เอา ไม่ใช่สแตนอินครับอ้วกจริงแน่นอนหลวงพี่ อีกรูปหนึ่งบอกจะถอยหรือจะกลับวัดดี หลวงพี่อีกรูปบอกรูปแรกไปอย่างนั้นแล้ว วันนี้มาสองครับ ละมาสองวันนี้ โอเคเดี๋ยวหลวงพี่ไปอาบน้ำมนต์นะเอาไปทิ้ง เอาไปทิ้งนู่นเลยช่วยเอาไปทิ้ง ร้อนไปนู่นเลยเอาไปทิ้งโอเคหลวงพี่อาบน้ำมนต์นะ
อาจารย์ขอถาม
เอากระทาด้วยลืมเลยกระทา วันนี้เรามีถึงสองรูป อันนี้ครับหลวงพี่นะไปอาบน้ำนะอาบน้ำมนต์ตรงนั้นหลวงพี่นะ โอ้ไม่ หลวงพี่บอกว่าที่ฉันใบเพนออกหมดเลย นะน้ำมนต์อยู่ข้างหน้าเอาช่วยเอาถังให้หลวงพี่หน่อยดูแลหลวงพี่หน่อย